กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน นี่ก็พบพ้อกับช่องสาวลาวบ่าวไทยเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้พบพ้อกันโดนแล้ว ว่าสาเหตุหยังบ่ค่อยได้อัดคลิปเนาะพี่น้องตั้งแต่สาวลาวกลับบ้านก็ได้ ผมก็บ่ค่อยว่างพี่น้องเฮ็ดแต่เวียกแต่งานลางเทื่อก็ ไปมาเริ่มเขินกล้องแล้วพ่อพี่น้อง ก็สิมาเว้าว่าให้ฟังเนาะว่า เป็นหยังคือบ่ค่อยถ่ายคลิปเนาะพี่น้องอยู่กับสาวแป้งน้องแป้ง
สวัสดีจ้า บ่ได้พ้อกันนานเลย
ก็ ลูกสาวก็กำลังใหญ่เนาะพ่อพี่น้อง สิหาโอกาสไปหาเพิ่นอยู่แต่ตอนนี้ก็ยังบ่มีเงินเนาะสาเหตุที่ ยังไปบ่ได้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะสิขึ้นไปเฮ็ดงานก่อนแล้วจั่งสิลงมา ไปหาเพิ่นนะพี่น้อง วันที่หลังสงกรานต์นี่ก็ไปหาเฮ็ดงานก่อนพ่อพี่น้องแป้งน้องแป้งก็คิดฮอด เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องแต่อ้ายบ่พาอัดคลิปจักเทื่อ ก็เลยนั่งเล่นกับเพิ่นว่า เฮาเฮามาถ่ายคลิปแป๊บเพิ่นว่า น้องแป้งก็เตคิดฮอดคิดฮอดน้องสายป่านอยู่บ่อีหล่ะ
คิดฮอด ก็โทรนำกันอยู่มื้อเช้า
อืมโทรคุยกันซุมื้ออยู่เนาะพี่น้องเนาะก็บ่ค่อยได้ถ่ายรูปค่อยอ่านลงเนาะพี่น้อง มันมีก็มีแต่ช่วงเทศกาลช่วงบุญช่วงหยังเนาะพี่น้องเนาะมันก็ต้องมีสังสรรค์กันแหน่เนาะพี่น้องเนาะที่ถ่ายลงเฟซลงหยังก็บ่แม่นว่าสิกินซุมื้อพี่น้อง ทางคิดฮอดก็คิดฮอดเพิ่นอยู่ครับพี่น้อง ทั้งเมียทั้งลูกก็เดะ แต่ก็สิหาโอกาสไป หาเพิ่น หั้นแหละ
บ่แม่น
ตอนนี้ก็เขินแล้วพี่น้องเอ้ยกล้องก็เลย บ่ค่อยได้ถ่ายหลายก็ได้เนาะ
บ่ได้ถ่ายนานแล้ว
อืม ตอนนี้ก็หยุดมื้อนี้ก็หยุดเนาะน้องแป้งเนาะหยุดนั่งเล่นกับน้องแป้งพี่น้องมื้อนี้ นั่งเล่นอยู่เรือน
บ่ได้คิดเฮ็ดคลิปหลายหลาย
จักสิเฮ็ดคลิปหยังพี่น้องเอ้ยผมก็ได้
ตั้งแต่ ตั้งแต่ ปีกายพู้น
มื้อนี้ก็วันเกิดแม่เนาะ
ไอ้เชน
ฮะ
กินเนื้อย่าง
เออมื้อแลงกินเนื้อย่างแม่
มื้อแลงสิกินเนื้อย่าง
แม่เลี้ยงหมูกระทะพี่น้อง วันเกิด แม่ แม่ผมแล้วก็
ไอ้แคท
กับอั่นหลานสาวผู้หนึ่งเกิดตรงกันกับแม่พอดีพี่น้องมื้อแลงเพิ่นก็สิเออมื้อเอ้ยคิดนั่งคิด
แต่ปี แต่ปีบ่คือกัน
ห้าคน
เจ็ด เจ็ดคน
งานวันเกิดตรงกันพี่น้องแต่ว่าคนละปีกับหลานสาว
หก หกคน
ก็คือว่าเนาะโทรหาเพิ่นคุมื้ออยู่ครับโทรหาลูกอยู่ครับคิดฮอดบ่ถามว่าคิดฮอดบ่ก็คิดฮอดอยู่ครับคิดฮอดแรง แต่ก็ยังบ่ทันได้มีเงินไป
ก็อยากไปหาน้องสายป่านคือกัน
ครับผม โคบอกโควิดบ่เกี่ยวดอกครับคันมันมันสำคัญนำเงินครับ คันมีเงินนี่หั้น ไปแล้วครับ ลักไปก็ได้ แต่มันบ่มีเงินไปมันก็อยากอายพี่น้อง ผมไปผมสิไปเทื่อเดียวเอาพ่อแม่ไปเลยพี่น้องเอาไปไปสู่ไปหมั้นไปขอเพิ่นเลยหั้นนะครับ แบบมันจบเทื่อเดียว
เอาทันได้หมั้นกันบ่
ยังคันว่ายังบ่ทันได้หมั้นไปมันก็บ่คือเนาะพี่น้องเนาะเงิน
บ่มีเงินบ่มีเงินหมั้น
อืมเงินก็บ่ค่อยมี
บ่มีเงินค่าดอง
แม่นเงินค่าดองยังบ่มี คันไปก็คือไปไปแบบพ่อแม่ไปเลยนะพี่น้อง ไปแบบครบเบิดคุคนเลยนะครับ
ไปแบบไปเบิดครอบครัวเขาเลย
อ่า
ถ้าไปไกล
คันว่าถามว่า เอฟ ซี คิดฮอดบ่ก็คิดฮอดอยู่ครับ เอฟ ซี ก็ได้คิดฮอดคุคนล่ะครับ แต่ว่าจักสิถ่ายคลิปหยังลงบ่ได้เนาะ แบบบ่ค่อยได้ไปหาเล่นหาหยังหั้นนะพี่น้อง
ก็เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆ คนก็สิฮักก็สิแบบช่องเอื้อยนุกนิกก็สิคนติดตามเป็นแล้นเป็นล้านเป็นล้านเป็นแสน <laughs> เป็นแล้นเป็นล้าน
น้องสายป่านก็โทรหาซุมื้อ ลูกลูกสาวก็โทรหาซุมื้อพี่น้อง มื้อนี้ก็พักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ไปเฮ็ดงานครับมื้อนี้ ก็เรื่องเงินเรื่องหยังก็มีเดือนนี้ครับบ่ได้ส่งให้เพิ่น งานเขาผมขาดตั้งแต่พู้นน่ะครับวันที่หนึ่งบ่ค่อยได้เฮ็ดงานเลย งานก็บ่ค่อยมีช่วงนี้ งานเบิดแล้วพี่น้อง มีแต่สิขึ้นกรุงเทพอย่างเดียว อยู่บ้านนี่เป็นงานที่แบบว่าคันว่างานผีบ้าก็ว่าได้พี่น้อง <laughs> งานแบบเฮ็ดเฮ็ดขาดขาดพี่น้อง ยามมีแหน่บ่มีแหน่พี่น้อง อยู่บ้านนี่บ่ต้องเอาบ่ต้องคิดหยังหลายพี่น้อง อยู่บ้านนี่บ่ค่อยมีงานครับ
แบบตอบ คิว แอนด์ เอ หั้นเดะ
คือเฮ็ดงานนี่มื้อหนึ่งนี่มีพี่น้อง ลางมื้อก็บ่มีเลยครับ อาจารย์นี่ผมสิขึ้นกรุงเทพนี่คืองานมันมันงานที่ผมถนัดเนาะ งานผมเฮ็ดไฟฟ้าระบบเนาะพี่น้องเนาะ อยู่กรุงเทพแต่กี้เนาะ
ย้านแต่ว่าไฟช็อตเอง
บ่ย้านดอก มันบ่ทันได้ปล่อยไฟเข้าอยู่ ก็สิอั่นเก็บเงินไปหาเพิ่นพี่น้อง ไปไสยังบ่ได้ดอกครับพี่น้องตอนนี้ หมู่ก็เพิ่นก็ว่าโควิดสิมาอีกพี่น้องหลังสงกรานต์นี่หมู่สิมาจักสิมาได้บ่พี่น้อง สิขึ้นไปกับหมู่พี่น้องเฮ็ดไอ้ไฟระบบครับ จักว่าจั่งใดเนาะ ก็คิดฮอดทุกคนพี่น้อง ก็บ่ค่อยได้อัปคลิปลง อยากให้ผมอัปคลิปแบบใดเป็นอยู่จั่งใดก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวผมสิพากับน้องแป้งถ่ายให้เบิ่ง ช่วงนี้ก็เป็นเขินเขินกล้องแหละ ผมก็ได้ <laughs> บ่ค่อยได้ถ่ายหลาย พาน้องแป้งไปถ่ายแบบใดก็บ่จัก เลยมาถามว่าสาเหตุเป็นหยังคือจั่งบ่ค่อยถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าหั้นล่ะพี่น้อง บ่ค่อยแบบว่าสิกระตุ้นเจ้าของปานใดตั้งแต่สาวลาวกลับเนาะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยได้ถ่ายปานใดหั้นนะครับเนาะ ผมก็บ่ค่อยสนใจคือทำงานอย่างเดียวพี่น้อง หางานเฮ็ดอย่างเดียวพี่น้อง
ช่วงนี้แต่ช่วงนี้สิถ่ายคลิปหลายๆหั้นนะ หาคิดอิหยัง
อืม
เล่นหั้นนะ
เดี๋ยวนี้คือบ่มี ประกาศจิตกระใจสิเฮ็ดคลิปพี่น้องตอนหั้น เดี๋ยวนี้สิลองเบิ่งใหม่พี่น้องสิลองไปถ่ายคลิปถ่ายหยังเบิ่งพี่น้องเพราะว่าบ่มีงานเฮ็ดช่วงนี้ หลังสงกรานต์ไปนี่ก็ ตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ไปนี่สิบ่มีงานเฮ็ดพี่น้อง สิลองไปหาถ่ายคลิปเบิ่งสิให้ถ่ายแบบใดก็บอกเด้อ คิว แอนด์ เอ คิว แอนด์ เอ เขายังไม่ได้ถามเราหาเราเลย ว่าทำอะไรเป็นยังไง โทรหาสายป่านเนาะน้องสายป่านก็วางเที่ยงนี่ก็โทรหาพี่น้องน้องสายป่าน ลูกสาวก็กำลังเป็นสาวเนาะพี่น้องเป็นไผก็คิดฮอดคือกันนะพี่น้องแต่พอมันก็ ยังบ่ได้มีเงินน่ะนะครับ ที่สิไปหาเพิ่น คือไปคือสิไปเทื่อเดียวเลยพี่น้องเพราะว่าบ่ค่อยสนใจเพิ่นคือแบบว่า บ่แม่นบ่ค่อยสนใจดอก โทรหาซุมื้อหัดเว้าบ่ฮอดชั่วโมงดอก
ตั้งแต่ลุงนิก
อืม
ไปหานะตั้งแต่ลุงนิกไปนะโทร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 อยู่มื้อหนึ่งโทรสามเทื่อพู้น
อืม อืม
คิดฮอดขนาดใด
แล้วทีนี้มันเริ่มชินในการอยู่ตัวผู้เดียวแล้วพี่น้องมันกลายเป็นแบบว่าบ่แม่นชินชาเดะ เป็นแบบว่า อ่ะ เดี๋ยวเราโทร ไปหาคิดฮอด ห่วงใยพี่น้อง
ขนาดมื้อเผาศพหั้น อันพ่อใหญ่พ่อครูที่แบบอันนั้นหั้นนะที่แบบเว้า อันสาวลาวอิหยังหั้นนะสาวลาวถ่ายคลิปบ่ใหญ่ครู
พระครูพระครูอยู่บ้านผมนี่เป็นพระอาจารย์เนาะพี่น้องเมื่อไปใส่บาตรให้เพิ่นเพิ่นถามหาผม บ่ได้ไปลาวกับเมียบ่พระอาจารย์วะพระอาจารย์บ่พระครูถามหา
ตอนเผา
ตกใจผมก็ได้
อืมเพิ่นก็ถามว่าเป็นจั่งใดสาวลาวอยู่ใด อันได้ลูกแล้วบ่ได้ลูกสาวหรือลูกชายเพิ่นถามหั้นนะ
อ๋อ
เจ้าสาว
ถามไผ
ถามเขากับแม่
ว่าแม่ว่าจั่งใดบัดนี้
ก็ได้ลูกสาวนี่ล่ะจั่งซี้หั้นแหละ
อืม
ประมาณนั้น
อืม
จักจั่งใดนี่แหละลืมละหลายมื้อแล้วตั่ว
เออ พระครูถามบ่
อืม
พระครูพระครูเจ้าอาวาสอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นถามสาวลาวเป็นจั่งใดสาวลาว ได้ลูกสาวลูกชายคือผมก็เคยบวชเป็นศิษย์เพิ่นเนาะตอนยังน้อยพี่น้อง อยู่ไอ้วัด ไปบวชเรียนก็ตอนนั้นบวชเรียนสามปีเนาะไปบวชผมบวชอยู่วัดพระอาจารย์ ก็ บ่มีหยังหลายนะพี่น้องคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องสาเหตุที่บ่ค่อยได้โทรหาลูกหาเมียบ่ค่อยได้ออกคลิปถ่ายคลิปก็คือบ่ค่อยมีเวลาปานใดแบบ บ่ค่อยบ่รู้จักว่าสิถ่ายคลิปแบบใดพี่น้อง เดี๋ยวนี้ตากแดดจนเบลอไปเบิดแล้วพี่น้อง เฮ็ดโครงหลังคาเฮ็ด นำปูนนำหยังนี่พี่น้องอยู่บ้านเฮ็ดก่อสร้างพี่น้องงานก็ได้ มันก็บ่ได้สบายมันก็ คือว่าแหล้วครับต้องเฮ็ดไปนะครับเนาะ คลิปนี้ก็สิมีเพียงเท่านี้เด้อ ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย